พี่ไก่ก็กำลังขัดสีโป๊อยู่เพลินๆนะครับผมก็สั่งให้พี่ไก่หยุดเลยนะฮะเพราะว่าผมจะชวนพี่ไก่ไปทำตามคอมเมนต์มานะที่คอมเมนต์เขาบอกว่าให้เราทำอะไรบ้างนะรอเรซินกับสีโป๊มาถึงก็ได้อีกประมาณสองวันนะหาลัดเลาะสิ่งที่เราต้องการนี่หาหลายร้านมากเลยครับไม่ได้นะครับก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับจนเราเริ่มจะท้อและเปลี่ยนใจแล้วนะครับพี่ไก่ก็เลยพาผมมาอีกที่หนึ่งนะฮะลองที่สุดท้ายนะครับที่ตรงนี้พี่ไก่ก็ไม่เคยมาประมาณ
ระหว่าง พวกเรา แต่
สามถึงสี่ ปีแล้วครับจำทางไม่ได้นะหลงๆลืมๆนะครับพาเลี้ยวไปโอ้โหทั่วเลยนะหนทางที่เราไปเนี่ยโอ้โหถนนเลนเดียวเลยครับไม่รู้จะไปยังไงพี่ไก่มองแล้วว่ามันลึกเกินไปนะครับเราเลยตัดสินใจกลับรถนะครับเลี้ยวออกทางเดิมที่เราเข้ามานะเราเลี้ยวขวาเข้ามาครับรอบนี้เราจะลองตรงไปดูนะครับก็เริ่มคุ้นหูคุ้นตามามากขึ้นแล้วนะครับว่าน่าจะใช่ตรงตามทางมาเรื่อยๆนะครับก็เจอแล้วนะครับสิ่งที่เราตามหานะนั่นก็คือไม้นั่นเองนะครับที่เรากำลังตามหาอยู่ในขณะนี้ครับคือไม้ที่เราต้องการทำเป็นโครงนะที่เนี่ยเขามีไม้ให้เราเลือกก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเนาะลุงที่นี่เขาทำเป็นแบบไม้สักล้วนๆเลยนะครับและที่ผมต้องการเนี่ยคือแบบเป็นเศษไม้นะฮะตอนแรกผมคิดในใจนะโอ้โหแพงน่าดูเลยครับเหมือนจะเป็นไม้สักทองด้วยนะผมว่าถามราคาลุงเขาเขาบอกเอาแผ่นละสิบบาทพอครับเอาเรียบร้อยสิครับผมยกขึ้นรถเลยก็เหลือประมาณสองแผ่นลุงแกก็แถมมาให้ด้วยนะครับใจดีมากๆเลยนะครับทั้งหมดนี่สามร้อยนะฮะลุงแกลดให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อมานะครับเราก็ได้มายืมอุปกรณ์นะครับปืนลมครับถ้าผมเรียกไม่ผิดเนาะไปครับพอเราได้ปืนลมแล้วครับกลับบ้านกันครับผมมาถึงบ้านก็ยกไม้เรียงไว้ก่อนนะก็มีพี่แฟดแล้วส่งของประจำก็เห็นผมโพสต์อยู่ไปเรื่อยๆครับแต่ก็ไม่เคยขึ้นมานะฮะวันนี้ก็มีโอกาสขึ้นมาบนบ้านต้นไม้ของเราเขาบอกสูงพอสมควรนะฮะต่อมาแล้วก็มายืมปั๊มลมของคนอื่นมานะครับเรายืมหมดทุกอย่างเนาะไม่ต้องห่วงก็มาต่อสายต่ออะไรกันใหม่นะอะไรที่ยังไม่มีเราก็ใช้ลวดมัดอย่างเดียวนะครับประมาณนี้เลยเมื่อเราประกอบอุปกรณ์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ลองมายิงดูนะเออใช้ได้ครับผ่านเราก็จะมาเริ่มทำงานที่เราไปหามาทั้งวันเลยนะฮะเริ่มเคลียร์พื้นที่ก่อนตรงนี้นะครับคอมเมนต์เขาบอกมานะฮะว่าเขาอยากให้ผมมาใช้ไม้ไผ่มาปิดเสาไว้น่าจะดูสวยดีผมก็เห็นด้วยครับผมก็ลองทำดูนะครับขอบคุณคอมเมนต์มากๆเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเราก็เริ่มทำโครงก่อนนะครับภายในเนาะเพื่อเราจะยิงไม้ไผ่เข้านะครับแล้วก็เริ่มซอยไม้ไผ่ไปเรื่อยๆซอยไม้ไผ่ให้ได้ขนาดนะครับแล้วก็มาลองผ่าแล้วก็ลองยิงดูฮะว่าให้มันได้ขนาดไหมอะไรไหมเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ลองต่อลองซ้อนขึ้นไปดูก็ลองมาประกอบอีกข้างหนึ่งดูนะครับก็ค่อยเล็งๆกันดูครับมันจะเป็นยังไงนะเมื่อเรามองดูแล้วว่ามันน่าจะไปกันได้ครับน่าจะสวยงามแล้วก็จัดกันเลยครับช่วยกันผ่าไม้ไผ่แล้วเราก็เริ่มต่อไม้ไผ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเราจะวางไม้ไผ่เป็นแนวขวางนะครับผ่าซีกนะฮะต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดเลยนะครับผลงานที่ได้ออกมาก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้คุมเสาเนาะไม่เห็นเสานะครับเป็นงานไม้ไผ่ซะประมาณนี้นะและผมก็เห็นคอมเมนต์บอกว่าน่าจะทาตรงลูกศรนะครับทาสีเนาะผมก็ลองซื้อสีมาทาดูนะส่วนด้านข้างหรือตรงหัวมุมนะครับของไม้ไผ่ที่เราทำเมื่อกี้นะเราก็เลยลองเอาไม้ไผ่ผ่าครึ่งแล้วลองมาแปะดูนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับปิดตรงหัวมุมที่มันเป็นช่องโหว่อยู่นะฮะก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันส่วนด้านบนนะครับของลูกศรก็ให้น้องบอลทาสีไปก่อนนะครับผมเลือกสีเหลืองเนาะเสาต้นแรกนะครับที่เราลองทดลองทำดูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณสี่ด้านเรียบร้อยแล้วส่วนสีเหลืองนะครับที่น้องบอลทาอยู่ก็น่าจะตัดกับสีเขียวพอสมควรนะฮะก็ถือว่าเด่นๆดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะมาลุยงานกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับทำเสาให้เสร็จนะก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆนะครับระหว่างรอเรซินกับสีโป๊มานะฮะขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
นะฮะ พี่ไก่ ทาง พี่ไก่ ขี่นะฮะ นั่น แล้วก็ เรา แล้วก็ ฮะ เขานะครับ นะครับ เลยนะฮะ ฮะ นะครับ เราก็ ซอยนะฮะ เรานะครับ นะฮะ นะฮะ ครับ นะครับ นะครับ เสา ก็นะฮะ แล้วเนาะ นะครับ ครับ